เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูในเรื่องของ Guild War นะหรือว่าสงครามกิลด์นั่นเองนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะครับกรุณาฮะดูก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไม่ได้เล่น Guild War นะครับ Guild War นะฮะรอบที่2แล้วรอบแรกกิลด์ผมก็เล่นไม่ทันเพราะว่าลงทะเบียนกิลด์ไม่ทันเนาะการลงทะเบียนกิลด์นะครับคุณจะต้องจัดนะฮะทีมกันบ้านตั้งแต่ มีเวลาให้จัดนะ 7 โมงเช้านะครับถึง 6 โมงเย็นนะครับฉะนั้นเนี่ย และในเรื่องของการลงทะเบียนกิลด์ที่จะไป ได้เล่นเนาะหรือว่าได้สู้กับคนอื่นเนี่ย จะต้องนะครับมีทีมกันบ้านนะครับอย่างน้อยเนี่ย60ทีมนะครับก็คือทีมละ5คนการบ้าน5คน60ทีมก็12คนนะครับฉะนั้นเนี่ย12คนเนี่ยจะต้องลงนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูเนาะว่าเราจะการบ้านกันยังไงได้บ้างนะครับซึ่งในการกันบ้านเนี่ย ในเกม สงครามกิลด์นะครับหรือ Guild War เนี่ยนะครับก็จะคล้ายๆกับ Summoner War เลยนะก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับ3ทีมบ้านละ3ทีมเนาะบ้านละ3ตัวในการเล่นนะแล้วก็มี5ทีมนะครับซึ่ง เดี๋ยวผมพาไปดูทีมแรกก่อนเนาะนะครับว่าใช้อะไรแล้วก็ใครที่จัดของจัด speed ในนี้ผมบอกก่อนนะว่า ข้างนอกของเปลี่ยนตามนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบวิจะ ทำนู่นนี่นั่นเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับข้างนอกของเปลี่ยนตามอันนี้จริงๆนะเพราะว่าผมลองแล้วนะครับซึ่ง เวลาที่เราทำของใช่ไหมเรากดบันทึกอะนะครับในเรื่องของเนี่ยของเนี่ยตอนแรกข้างนอกผมทำจูรีไว้ speed ประมาณ80กว่าๆเลยนะครับผมเอาไว้เล่น arena ทุกครั้งที่เราทำเสร็จนะเขาจะถามเราบันทึกไหมพอเรากดบันทึกนะครับเราก็จะมาข้างนอกฉะนั้นเนี่ยทำในนี้ให้เสร็จก่อนนะครับและใครจะเล่นทำทีม arena ข้างนอกเนี่ย ก็มาทำของ arena ข้างนอกทีหลังนะครับเพราะว่าถ้าเราเกิดเราทำข้างนอกเสร็จเนี่ยของข้างในเนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เพราะว่าตอนแรกผมทำ speed ไว้80กว่าผมเอาไว้เล่น arena นะครับเอาจูริไว้ เปิด เรียกว่าอะไรห้ามเกิดเนี่ยแล้วก็พี่คายเนี่ยสาด skill เนาะนะครับพวกซอมบี้ฝั่งตรงข้ามจะได้ไม่เกิดนะฮะอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะเผื่อว่าใครที่ยังไม่ทราบนะครับถ้าจะทำ rune ไม่ขอไปถ้าจะทำอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยคุณมาทำในกิลก่อนแล้วค่อยไปแก้ข้างนอกข้างในจะไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูด้วยเนาะและถามว่าพี่เราเล่นไปแล้วได้อะไรครับอ่ะเรามาดูของจูงใจก่อนในส่วนของร้านค้าใช่ไหมนี่ครับถ้าเกิดใครที่ตีไปนะฮะ นี่เราจะได้พวกกล่องกุญแจนะครับตั๋วอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็มีในเรื่องของ เอมิเลียครับตัวนี้ตัวละคร4ดาวเราสามารถ ซื้อได้จากตรงนี้เนาะและนะครับ นี่อันนี้จะเป็นในส่วนของอดีต Seven Knights นะนี่นะครับซื้อได้โอ้โหบอกเลยว่า ดีจัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะที่เราจะเพิ่มค่า stat สัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ไม่อยากให้พลาดเพราะว่าในเรื่องของกิลเราก็ได้ของค่อนข้างดีเนาะใน Guild War ก็ดีนะครับ ในส่วนของเกมเนี้ยจะเน้นของ Guild War คือเน้นหมดทุกอย่างอ่ะเขาอยากให้คุณเล่นทุกคอนเทนต์นะครับพูดง่ายๆอย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการจัดตัวดีกว่าจัดทีมดีกว่าเนาะว่าจัดกันยังไงนะครับเห็นไหมว่าเนี่ยพื้นที่ที่ต้องจัดวางเนี่ยครับเพื่อนๆมันยังขาดอีกหนึ่งหลังนะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปตามคนในกิลด์นะครับแล้วก็ผมอาจจะต้องคัดกิลด์นะซึ่งเดี๋ยวผ่านจากรอบนี้ไปเนาะถ้าเกิดว่าครบหรือไม่ครบยังไงเนี่ยผมอาจจะต้องคัดคนในกิลด์เพราะว่าตอนแรกผมเปิดกิลด์มาเป็นแบบก็คือเปิดมาแล้วก็รับคนเข้า <laughs> เพราะว่าผมเล่นผมก็อยากมีกิลด์เป็นของตัวเองเนาะอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องคัดคนผมว่าถ้าไม่มี60ทีมเนี่ยเล่นไม่ได้นะครับและเมื่อลูกกิลด์จัดเสร็จนะครับหัวกิลด์กับรองกิลด์ก็ต้องกดด้วยถ้าไม่กดก็อดเล่นเหมือนกัน ทีมแรกเนาะนะครับทีมแรกเอาเป็นทีม ที่ทุกคนน่าจะมีก่อนแล้วกันนะเป็นทีมกายภาพทีมในการกันเนี่ยจะมีทีมเวทกายภาพทีมถึกเนาะนะครับส่วนทีมเดสเนี่ยผมไม่แนะนำนะเพราะว่าทีมเดสเนี่ย ถามว่าตัวผมก็มีครบนะอย่างทีมเดสใช่ไหมเรามีอากิล่านะครับ มีพี่คริสนะแล้วก็ มีหนอกใช่ไหม3ตัวได้ครบเลยแต่ถ้าเกิดเรากันบ้านด้วยทีมเดสนะครับฝั่งตรงข้ามเข้ามาเอาไอ้ตัวไอ้ลีโอเข้ามาตัวเดียวจบเลย <laughs> เดสไม่ติดนะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับทีมเดสเหมาะกับการไถด่านหรือว่าลงหอมากกว่าเนาะ กายภาพนะครับก็จะเน้น speed เร็วๆเนาะ ก็จะมีตัวที่แนะนำนะครับอยู่2ตัวด้วยกันก็คือ ไอรีนนะครับเพราะไอรีนเนี่ยจะมีในเรื่องของกายภาพนะครับเพิ่มกายภาพและตัวหนึ่งก็คือเดลโลนนะครับเราสามารถแยก2ทีมได้นะถ้าเกิดว่าคุณมีแทโออีกบ้านนึงเนี่ยอาจจะเป็นไอรีนเนาะแทโอนะครับแทโอก็อาจจะอยู่กับเดลโลนนะเพราะว่าเดลโลนเนี่ยสามารถที่จะใบได้นะแต่จริงๆเราไม่ได้เอาเดลโลนมาใบหรอกเราเอาเดลโลนนะครับมา buff damage ให้ไทโอแล้วก็นะครับไอ้ skill ที่มันสับอะเพื่อนๆคือในนี้มัน3ตัวถูกไหมมันสามารถสับได้2เป้าก็คือถ้าสับแรงๆก็เรียกว่าตายได้เลยนะครับหรือไม่ตายก็เกือบตายอะไรประมาณนั้นนะฮะ ฉะนั้นในทีมแรกผมจะเอาเป็น กายภาพ speed นิดหนึ่งนะก็คือมีไอรีนนะครับไอรีนเนี่ยผมเอามาเปิดช็อตก่อนเลยนะช็อต skill บนนะครับ หรือว่าใครจะเอาคางูระก็ได้อะนะคุณจะเอาคางูระเป็น ซ้ายก่อนนะครับแล้วก็มีอยู่กับเดลโลนก็ได้แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นคายเนาะคาย damage นะครับ skill ผมตั้งประมาณนี้นะก็คือซ้ายก่อนนะครับ จริงๆซ้ายก่อนก็ได้นะหรือจะอันนี้ก็ได้นะครับเนี่ยได้หมดเลย หรือผมอาจจะแยกดีไหม เพราะว่าไอ้2ตัวนี้มันก็สามารถ boost damage ได้เหมือนกันนะทุกคนนะครับ ผมแยกไปบ้านเจฟดีกว่าไหม เอาเจฟมาไว้นี่ดีกว่านะครับ แบบนี้ดีกว่า speed มันก็จะลดลงไปหน่อยเนาะ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยผมต้องไปทำของเจฟใหม่นะครับเอาแบบนี้ดีกว่า ก็คือ เปิดมาด้วยคางูระครับนี่แล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าใครที่จะเอาเป็นไอ้นี่ก็ได้ของสมมุติว่าเพื่อนๆบอกว่าพี่ลาเชลผมของแน่นอ่ะเอาลาเชลไปใส่ครับผม นะครับแบบนี้ก็ได้นะฮะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะครับ ซ้ายก่อนแล้วก็ตีล่างตีบนนะคือตีล่างมันหลายฮิตนะครับเอาไว้ถลุงเกราะให้หมดเผื่อว่าฝั่งตรงข้ามเอาแทโอหรือว่าเอาใครเข้ามาเหมือนกันนะครับก็ จะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับทีมแรกเนาะ เนี่ยนะครับ damage แล้วก็ทีมที่2เนี่ยก็จะเป็น ไอรีนนะครับ ถ้าจะเอาแรงก็คือ S แต่ถ้าเกิดไม่เอาแรงก็แบบนี้เลยนะครับจบแน่นอนอย่างเงี้ยนี่ก็ได้อีกบ้านหนึ่งนะครับนี่เราจะได้2บ้านแล้วนะทีมกายภาพนะใครที่มีแทโอนะครับแทโอ นี่แทโอนะครับไอรีน S เนี่ย boost damage แบบสุดๆเลยนะครับอีกบ้านหนึ่งก็จะเป็นคายเนาะนะคางูระน่าจะมีกันทุกคนนะคายคางูระแล้วก็ ใส่เป็น ถ้ามีเดลโลนใส่เดลโลนดีกว่านะเดลโลนมันเก่งกว่านะอันนี้ผมใส่ราเชลไปราเชลมีตายเกิดด้วยนะครับเนาะ แล้วก็นะครับต่อมาก็จะเป็นทีมถึกทีมถึกก็จะมีนี่ครับเพตันใครที่มีเพตันเอามากันได้นะครับเนาะแต่ว่า ผมไม่แน่ใจเนาะฝั่งตรงข้ามเขาจะมีตัว เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอมิเลียทุกคนไหมนะครับ เอมิเลียมันสามารถที่จะสู้เพตันได้เนาะแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ค่อยมีหรอกนะครับใช้ไปก่อน แล้วก็เพตันเนี่ยเดี๋ยวผมใส่แหวนที่ดีที่สุดให้เลยผมเพิ่งได้มาทุกคนนะ ในการฟาร์ม1วันเต็มของผมผมเพิ่งได้แหวนม่วง <coughs> มา1วงนะฮะเป็นแหวนที่หากเลือดน้อยกว่า50จะฟื้นฟูนะครับ HP เนาะ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เหมาะกับเพตันมากๆอ่ะเพตันเอาไปลูก ถ้า C2 จะเก่งมากนะเพตันนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยใส่เป็นพายก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ใส่เป็น ในเรื่องของโคเนาะเพราะว่าโคเนี่ยมี wind walk นะครับ มาถึงเนี่ยสามารถแปะ skill ได้แล้วก็พายมา buff damage ให้โคเนาะ skill ที่ผมตั้งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เราสามารถลดเลือดก่อนได้นะครับเพตันเปิดมาลดเลือดเนาะหรือว่าจะเอาโคก่อนก็ได้เนาะนะครับก็ จะประมาณนี้เลยทีมนี้เนาะสัตว์เลี้ยงเนี่ยใส่เป็นถึกนะครับเพราะว่าเอาในเรื่องของเพตันเนี่ยมายืนรับ damage นะมันมาถึกอยู่ข้างหน้านะครับสองตัวเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโค กับนะฮะ พลายเนี่ยค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับเนาะ ส่วนต่อมานะครับจะเป็นทีม speed นะฮะทีม speed ก็จะมีนี่เลยครับผมทีม speed ทีมนี้นะครับทีม speed ทีมนี้ ทีม speed เรียกว่าเมลคีแล้วกันเนาะเมลคีกับวานเนซ่าแล้วก็จูรินะครับเวลาเล่นเนาะก็ เพื่อนๆจะทรายก่อนก็ได้นะหรือจะรี cooldown ฝั่งตรงข้ามก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมรี cooldown ไปก่อนเพราะว่ามันมี3เป้าถูกไหมมาถึงเนี่ยเรา reset cooldown เสร็จนะครับเรา stun แล้วก็ skill บนนะครับแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ย เป็นในส่วนของจูริจูริจะมีตีขนาบครับจูริก็จะตีไปเรื่อยๆเนาะนะครับหรือใครที่ไม่มีจูรินะฮะอาจจะเปลี่ยนตัวอื่นเป็น damage เวทก็ได้นะอย่างเช่นถ้าตัวหาง่ายๆก็ เบลิก้าก็ได้ครับเนี่ยเอามาทำ damage เวทนะเราก็หรือจะเอาลินมาแทนก็ได้นะตัวนี้นะครับก็เป็นเวทอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเมลคีเนี่ยมันบังคับต้องเวท3นะครับฉะนั้นเนี่ย ที่แน่ๆคุณต้องมีวานเนซ่าตัวหนึ่งแหละเล่นกับเมลคีเนาะแล้วก็อีกตัวเนี่ยใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับทำ speed สูงๆนะอันนี้ speed น้อยไปเดี๋ยวผมต้องอาจจะต้องมานั่งแก้ speed เพราะว่าผมลองแก้ไปแล้วของข้างนอกมันโดนแก้ตามนะครับ แล้วก็จะมีอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมยอนฮีถ้าใครที่มียอนฮีเนี่ยหรือมีลินเนี่ยก็เล่นคู่กันได้เนาะแล้วก็ยูชินนะครับอันนี้เอายูชินปักแล้วก็ ลินสับสนเนาะแล้วก็ตัว damage เรายิงไปเลยนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะ โดน damage ค่อนข้างแรงหรือใครไม่มียูชินนะครับคุณสามารถใช้เป็นเนียได้ตำแหน่งเนี้ยต้องเป็นยูชินหรือไม่ก็เนียนะเพราะว่ามันจะค่อนข้างป่วนครับ นี่เนียผมยังไม่ได้ปั้นไงแต่ยูชินผมมัน C2 แล้วไงนะฮะ เนียก็ค่อนข้างดีนะครับมีในเรื่องของ นี่ครับเพิ่ม cooldown เนาะนะฮะแล้วก็ช็อตนะครับ คุณอาจจะมาถึงแบบว่ามาถึงช็อตไปก่อนก็ได้หรือจะเพิ่ม cooldown ไปก็ได้นะเนียเนาะหรือใครไม่มีลินใครไม่มีลินก็จะเป็นยูชินเนียก็ได้นะครับเนาะเปิดมาถึงนะฮะยูชิน stun เพิ่ม cooldown อะไรไปประมาณนี้แล้วก็ damage ยิงก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด5ทีมส่วนใครที่บอกโอ้พี่ผมไม่มีเลยนะเพตันพายโค้ที่พี่พูดมาเนี่ยนะครับไอทีม4หลังอันหลังเนี่ยพอจะหาได้อยู่เนาะฉะนั้นเนี่ย ทีมที่นะครับอาจจะเหมาะอีกอันนึงในการกันก็อาจจะเป็นทีมที่เป็นทีมถึกนะเพราะลูดี้เขาเพิ่งแจกมา ลูดี้นะครับเพื่อนๆสามารถใส่ของลูดี้ได้ประมาณ ใส่เป็นในส่วนของถ้าลูดี้นะถ้าผมเน้นกันบ้านนะคือไม่ได้เน้นเล่นอย่างอื่นนะครับใส่เป็นปรับสมดุลนะครับ เพราะว่าตัวมันจะถึก ด้วยนะครับแล้วก็ใส่เป็นอาจจะใส่เป็นพลังป้องกันก็ได้นะครับเนาะ อาจจะใส่ตรงนี้พลังป้องกันแล้วของที่เป็นเสื้อก็อาจจะเป็นบล็อกก็ได้นะครับผู้ปรับสมดุลเนี่ยข้อดีก็คือมันจะเหมือนคุณมี rune วิวอะครับต่อให้ turn แรกเปิดมาคุณโดนซีซีนะครับคุณก็ยังมีวิวอยู่บนหัวเหมือน Summoner War คุณจะได้ออก skill แน่นอนฉะนั้นเนี่ยเราจะตั้งนะครับ skill ล้างของพี่แกนะเอามาถึงก็กดล้างให้เนาะนะครับก็มีลูดี้แล้วตัวหนึ่งใครที่มีคาม่าเอาคาม่าไปคาม่ามีทั้ง damage และมี heal เอาคาม่ายืนหลังนะครับเนี่ยก็จะได้แต่ถ้าไม่มีคาม่าเจฟก็ได้ครับเจฟมี stun นะแล้วก็มีตีสวนนะครับ แล้วก็มีลูดี้ทำให้ถึกและอีกตัวหนึ่งก็เป็น heal ที่ดีก็น่าจะเป็นอลิสนะอลิสดีครับเพราะว่ามี heal ที่แบบเพิ่ม defense ด้วยครับผมนี่อลิสผมมีอยู่ C2 แล้วครับแต่ว่าผมไม่ได้เอากันเนาะนะฮะทีมมันเต็มแล้วอะ ถ้าเกิดไม่มีอลิสก็จะใช้เป็นคารินก็ได้นะคารินมี heal เดี่ยว heal แรงแล้วก็มีชุบด้วยนะคารินก็ได้ คารินนะฮะ ลูดี้เลขตัวหนึ่งนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีนะคุณไม่มีเจฟไม่มี คาม่านะครับ ตัวที่น่าใส่ก็อาจจะเป็น ใครเดียสักตัวหนึ่ง ใส่อะไรก็ได้แล้วกันอีกตัวหนึ่งเอาที่มันถึกๆอ่ะ นะฮะ ถ้าตัวม่วงนะถ้าตัวม่วงมันก็ไม่มีใครน่าใส่แล้วนะ นะฮะอาจจะต้อง ลุกชันเซเลอร์อะไรพวกนี้ก็ปั้นใส่ไปก็ได้นะครับมันก็ถึกเหมือนกันหรือว่าใส่อะไรไปก็ได้ที่เหลือเนาะอาจจะใส่ซีอินไปห้อยไว้ก็ได้นะครับว่ายืนทำ damage นะเพราะว่า แล้วก็ใส่แหวน อมตะหรือแหวนตายเกิดอะไรพวกนี้ให้ใส่อินไปก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีเนี่ยมีเจฟมีคาม่าเนี่ย แล้วก็ลูดี้เนี่ยนะครับใส่ได้อีกบ้านหนึ่งเลยนะ อันนี้ผมกำลังคิดอยู่ผมจะเอาเจฟขึ้น C2 ดีไหม หรือนะฮะผมจะเข้าโครงการ3แลก1นะฮะสไปซ์2เจฟ1หรือว่าจะไปเข้าบ่อมิลคีดีอันนี้ก็ยังกำลังคิดอยู่นะครับเพราะว่า Arena เปอร์เซ็นต์นะผมก็มีครบแล้วนะ5ทีมนะส่วนทีมกิลเนี่ยกิลผมน่าจะใช้ประมาณนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวหาของมาบิวให้แรงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมลองกดบันทึกให้ดูนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบันทึกไปใช่ไหม เวลาบันทึกทีหนึ่งอ่ะเพื่อนๆค่อยๆทำนะไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำมันเสียเงินค่อนข้างเยอะครับ <laughs> เสียเงินมาแล้วจ่ายของข้างนอกเลยเนี่ยผมนั่งทำไปทำมานั่นไปนะ ตังค์ผมเหลืออยู่ 4M อีกแล้วฮะจากที่แรกมีตั้งเยอะเนาะนะฮะก่อนที่มาอัดคลิป เมื่อกี้ผมเปลี่ยนแหวนเพตันไปถูกไหมฉะนั้นเนี่ยแหวนเพตันข้างนอกจะโดนเปลี่ยนนะครับนี่เห็นไหมครับ และถ้าผมเปลี่ยนของข้างนอกของเพตันอ่ะสมมตินะผมเปลี่ยนให้ดูนะแหวนคือมันถูกกว่าอย่างอื่นไง สมมติผมเปลี่ยนนะ ผมเปลี่ยนแบบนี้นะ เปลี่ยนแบบนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะว่าข้างในเนี่ยแหวนเพตันจะโดนเปลี่ยนไหมนะครับพวกแหวนพวกอุปกรณ์เนี่ยมันนับเหมือนกันนะครับ ไปเข้ามาดูปุ๊บ ทีมป้องกันนะครับ บ้าน BLUECHANEL เนาะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าโดนเปลี่ยนไหม โดนทุกคนอ้าว แย่แล้วฮะ วิขออภัยด้วยนะผมนึกว่ามันไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าตอนที่ทำเสร็จเนี่ยมันให้เรามีบันทึกเนาะ ฉะนั้นนะครับอัปเดตใหม่ทุกคน ของที่เราทำข้างในนะฮะกับข้างนอกมาทำทีหลังเปลี่ยนเหมือนกันโอ้โหลำบากแล้วทีนี้ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยนะครับจัดของข้างนอกให้มันดีแล้วกันเนาะจะได้ไม่งงนะเวลาเข้าข้างในนะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันไม่เปลี่ยนนะผมว่ามันน่าจะแยกกันนะอ่ะอันนี้เราเปลี่ยนกลับแล้วนะเพื่อนๆเป็นพยานนะครับ นี่เปลี่ยนกลับไปแล้วนะฮะ BLUECHANEL นะครับแหวนจะเป็นแหวนม่วงเหมือนเดิมตามเดิมนะครับ นี่นะฮะสรุปว่า พี่แกจะให้ผมบันทึกทำไมเนี่ย นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยผมว่าไปทำของข้างนอกมาค่อนข้างง่ายกว่าแต่ถ้า speed ทีมรวมตรงเนี้ยมันก็จะดูง่ายดีเนาะทีมเนี้ยผมอาจจะแตกนะถ้าเกิดว่าเจอคนที่ speed สูงๆกันอย่างเช่น speed 150บวกอะไรประมาณเนี้ยนะครับใครที่จะเล่นทีมเมลคีเนี่ยแนะนำว่าอัด speed ให้สูงที่สุดนะครับ มี speed แล้วก็ใส่เป็นเซตหมอผีมันช่วยได้หมอผี4ชิ้นมี speed นะครับอันนี้ผมใส่ อันนี้มันไม่ใช่หมอผีนี่หว่าทุกคนมันเป็นต้านี่หว่าเดี๋ยวผมต้องไปแก้ของข้างนอกของ วาเนซ่าใหม่นะวาเนซ่าตอนนั้นผมเอาไปลงหอมั้งเดี๋ยวไปแก้ใหม่ให้เป็นเซตหมอผีนะครับหมอผี speed สูงๆแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ ก็ไม่ตรงนะเดี๋ยวไปแก้ใหม่ให้มันเป็นหมอผีมันเลยนะครับ นี่แหละอันนี้ผมทำข้างในผมก็เลยทำไปทำมาปั๊บแก้ speed ข้างในมันก็เลยงงๆเดี๋ยวไปแก้ข้างนอกรู้สึกว่าจะง่ายกว่านะครับแล้วก็ บ้านนี้ลงตัวแล้วเนาะเพื่อนๆอย่าลืม set skill ด้วยนะครับอันนี้จะเอาโค้เปิดก่อนก็ได้หรือว่าจะ skill ล่างนะครับ skill ล่างของพายเปิดก่อนก็ได้เนาะนะครับแล้วแต่ชอบเลยแต่ผมอยากเอาเพตันไปลดเลือดก่อนไง เพราะว่า skill นี้นะครับมันจะเปลี่ยนให้ P 32% คือฝั่งตรงข้ามเข้ามาเลือดเต็มนะฮะเราก็เปลี่ยนไปเลยนะฮะ สัตว์เลี้ยงนะครับ บ้านแรกแนะนำใส่เป็นถึกเนาะเพราะว่าเราจะไปต้านมาค้ำถึกนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมี กับมีโน้ตมียอนจิอะไรพวกนี้ใส่ไว้ได้เลยนะ ส่วนทีม กายภาพเนี่ยกายภาพก็อีลินแรงนะครับ แล้วก็จะมีตัวนึงก็เซรีเนาะที่ค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ แล้วก็นะครับใครที่ เป็นลูกกิวไปเตือนหัวกิวด้วยพี่ เนี่ยมันยังคนกันบ้านยังไม่ครบเลยเนี่ยมันยังขาดอยู่นะครับเนี่ยเพื่อนๆใครที่ดูคลิปนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะโอ้ยผมต้องทักไปบอก คุณเพื่อนผมชื่ออะไรนะ คุณยุ่นแล้วนะบอกคุณยุ่นกันบ้านหน่อย <laughs> น่าจะตามได้ง่ายสุดแล้วนะหรืออาจจะต้องให้คนอื่นเนี่ยกันสักคนหนึ่งไปก่อนนะครับหรือใครที่ใส่ไม่ครบเนี่ยก็ใส่ให้มันครบนะถ้า ไม่มีอะไรจริงๆนะไม่มีอะไรแบบว่าไม่มีมอนจริงๆอะไรก็ใส่ไปก่อนนะเพราะว่าเวลาเราเข้าไปตีเนี่ยเราต้องตี5ทีมเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้านะครับจัดกันเสร็จหมดเรียบร้อยผมได้เล่น Guild War รอบนี้เดี๋ยวผมมาทำในเรื่องของการบุกบ้านให้ดูเป็นแนวทางแล้วกันเนาะสำหรับใครที่จะเล่นสงครามกิลด์หรือใครที่อยากอยู่กิลด์เดียวกับผมนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่าอยากเข้ากิลด์ด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับเป็น QR code ไลน์เนาะสามารถที่จะเข้ากลุ่มไลน์ของเกมเอาไว้คุยกันนะครับจะเป็นคนที่อยู่ในกิลด์ก็ได้หรือไม่ต้องอยู่ในกิลด์ก็ได้นะครับก็คือเข้าไปเอาไว้คุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลเนาะเพิ่งทำมานะครับเพิ่มเติมวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม